หนูแบบไม่ค่อยชอบวิชาเคมีใช่ไหมเกรดมันออกมาห่วยมาก คุณพ่อเขาก็มาเห็นเขาก็ช็อกเขาก็เลย search Google ติวฟรีเคมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เจอตัวซีรีส์เคมีรู้กันวันเดียวของพี่กัปตันนะคะ แล้วเขาก็เริ่มเรียนก่อน ก่อนที่จะเรียนเขาไม่เรียนมาก่อนเขาก็เฮ้ยมัน work นะเขาก็เลยเปิดให้หนูเรียนค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมไม่มีที่เรียนเคมีเลย แล้วก็แบบว่าเหมือนได้ไปเรียน Top in One Day กับพี่กัปตันใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เมื่อได้เรียนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออไลฟ์สไตล์มันเข้ากับเรา สอนแล้วแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
หนูติว Top in One Day ตอนกลางภาคม สี่ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนเนี้ยถูกจริตมันสนุกกว่าเรียนที่อื่นอะไรอย่างนี้ก็เลยลองลงคอร์สแล้วก็เรียนมาตลอดเลย
พี่กัปตันแบบว่าอธิบายภาพรวม เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเวลาเรียนหนังสือมันต้องแบบภาพรวมเป็นหลักใช่ไหมพี่ แต่แทนที่จะมานั่งเจาะย่อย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 อ่ะพี่กัปตันให้เราเห็นภาพรวมก่อนแล้วเรื่องย่อยๆค่อยว่ากัน ซึ่งหนูว่ามันดีกว่า หนูว่างงโมโมล่าแล้วก็แบบว่าพอทำโมไม่ได้มันก็ทำสารละลายกับปริมาตรสัมพันธ์ไม่ได้ด้วยใช่ไหมปรากฏว่ากลายเป็นบทโปรดที่หนูรอเก็บคะแนนจากบทพวกนี้เลยค่ะ
ทริคต่างๆของเขาอะไรแบบนี้พวกกลอนพวกเพลงอะไรอย่างงี้ที่มันแบบว่าจำแล้วก็ติดหูแล้วก็แบบว่าหนูก็ไม่ลืมเลยแบบอะไรหลายๆอย่างที่เขาร้องให้ฟังแล้วก็บูตไมค์อะไรแบบนี้
เป็นติวเตอร์ที่หนูเรียนแล้วหนูไม่หลับรู้สึกว่าสอนเข้าใจง่ายค่ะแบบว่าใช้ภาษาพูดอะไรอย่างนี้ถูกจริตที่พี่กัปตันสอนให้จำแบบว่ารีรับรถออกคาอะไรอย่างนั้นคือจำได้แม่นมากๆช่วยได้เยอะมากๆค่ะ
อืม
อย่างแรกก็คือให้ไปลองเรียนใน YouTube กับพี่กัปตันก่อน หรือไม่ก็ไปลองเรียน Top in One Day กับพี่กัปตันก่อน ถ้าแบบรู้สึกว่าเรียนแล้วเข้าใจจริงๆ แล้วก็เรียนแล้วแบบรู้เรื่อง แล้วก็แบบเข้ากับตัวเองทำให้เรารู้สึกมีความกระตือรือร้นในการแบบว่าอยากจะมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่าให้มาลงครับผม
ลงเลยอย่าไปคิดเยอะพี่กัปตันเขาคิดมาให้หมดแล้ว